โอ้โหพี่น้อง เช้าวันพฤหัส จะร้อนจะแล้งขนาดไหน ดอกทองอุไรนี่ก็ยังแบบ สวยงามเหมือนเดิมฮะเนี่ย สวยงามจริง นะ ดอกบานสะพรั่งเลย เขาเป็นต้น ที่ซื้อมาต้นละ100 บาทนะ เนี่ยเอามาปลูก3ต้นดูฮะ สวยงามจริง สดชื่นด้วยและมีกลิ่นหอมด้วยนะเนี่ย
ช่องจิตในสารพี ท่านจะได้เรียนรู้กับเรื่องราวที่หลากหลายไปกับน้าเล็ก อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนการลงคลิปใหม่ๆ
สวัสดีครับเช้าวันพฤหัสบดี อากาศร้อนๆนะ ช่วงนี้ผมโหร้อนมากหลายที่โอ้โห40 กว่าองศา แต่ว่าสัตหีบเราอยู่ที่ 34-35 องศาก็ถือว่า ร้อนแล้วนะ แต่โชคดีที่นี่มันยังมีแบบ ลม เย็นๆจากทะเลนะเนี่ยตอนนี้น้าเล็กยืนนี่ก็เย็นสบายลมพัดตลอด สังเกตลม ไม่ใช่ลมร้อนฮะ ลมเย็น เป็นลมจากทะเลฮะก็เลยเย็นสบาย เช้านี้มาชื่นใจกับ ดอกไม้สวยๆฮะ ทองอุไรฮะ หัวหน้ามานพเขาปลูกไว้นะฮะ ตอนที่เขาเป็นหัวหน้าแฟลต2เนี่ย ปลูกใส่ปลอกท่ออย่างเงี้ย เขาไปซื้อมาต้นละ100 บาทนะ ตอนนี้ปลูกไว้ประมาณสัก น่าจะ 4-5 ปีแล้วแหละ เนี่ย สวยงามเลย นะ ดอกบานสะพรั่งฮะ สวยจริงฮะ เห็นแล้วชื่นใจฮะก็ถือว่าเป็นไม้มงคลนะ ชื่อ ทองอุไรหรือว่าพวงทองนะ ดอกสีเหลืองเหมือนทองเลยนะ เนี่ยดูต้นนี้ ขนาดยังไม่ได้ตัดแต่งนะฮะเนี่ย ปล่อยให้ ตามสภาพของเขาเลย แต่ว่าก็ สวยงามฮะ ถูกใจพวกเหล่าผึ้งฮะแมลงฮะเนี่ยมาดูดน้ำหวานกันเพียบเลย กลางวันก็จะเป็นผึ้งนะส่วนกลางคืนก็จะเป็น ผีเสื้อกลางคืนนะ พอนี้บานทั้งกลางวันกลางคืนเลย เห็นแล้ว มันชื่นใจจริงฮะนะ น้าเล็กก็เก็บมาฝากกันนะเผื่อว่าใครสนใจแบบว่าอยากจะหาไม้ดอกที่มาปลูกแล้วให้ดอกสวยงามทั้งปีนะนี่แหละก็น่าสนใจนะ ก็คือทองอุไรนี่แหละ ราคาก็ถือว่าไม่ได้แพงไม่ได้แรงอะไรนะ ต้นละ100 บาทเท่านั้นเองหรือบางคนอยากจะ ปลูกเอง ง่ายๆก็สามารถที่จะเก็บเอาพวก ฝักของเขาเนี่ยไปเพาะเองได้นะเนี่ยทองอุไร ถือว่าสุดยอดเลย สำหรับคลิปนี้นะเล็กก็ เก็บบรรยากาศยามเช้ากับดอกไม้สวยๆมาฝากกันนะเผื่อจะได้คลายร้อนกันบ้าง สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ครับผมสวัสดีครับ